กราบสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่ที่ช่องโอเด้งอีกแล้วเนาะถึงว่ามื้อนี้เนี่ยมาเกี่ยวข้าวนะเกี่ยวข้าวก็เฮาก็เกี่ยวได้ แถวหนึ่ง เอาจักรมาตัดนี่แหละ แล้วก็มาดูดปลาก่อนเพื่อบ่มีแนวกินเพลนหั้นนะ เพราะว่าข้าวเฮาได้สุกหลายแหละเปิดมาก็เห็นแบบว่าดูดปลาเลยเนาะ ปลาเลยกำลังดูดปลาตอนนี้ใกล้สิบกเลยแหละดูดแต่รถแต่โดนแหละ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ เราใส่จักรดูดมันก็ไวแน่ จักจักรดูดน้ำบ่แม่นจักรรถไถเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคน สำหรับผู้ใดที่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวหรือว่าผู้สาวผู้บ่าวผู้แพรวเนาะ เข้ามากะเข้ามาเห็นเฮากะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮาหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำเนาะจึงสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากโอเด้งอีกเนาะ จักสิจักสิอันเกี่ยวทันหรือบ่ทุกคน แดดมื้อนี้สิแต่แดดเนาะ เอ้า ดับซ้ำ ฮะ จะไปอัดมาสิบ่พี่อ้าย
โอ้
เออ
เอากระโหลกกู
แมงกักก่อนเนาะทุกคนเนาะ
จักมันนั่นบ่ได้ เอากูพวกกระโหลกมันกู จะเอาไม้นิดลงแล้ว เร่งให้มันขึ้นเนาะ ยายเอาไม้นิดลงแล้ว ขึ้นแล้วทุกคนขึ้นแล้ว แต่ตรวจเลยเนาะ จักคือมันจะแค้นน้ำแค้นในนี่แหละ <laughs> ตื้นตื้นอยู่คนบ่พอยังเลยนะคนขี้เหล้านี่แหละ นี่เนาะ อันนี้ปลาเขาใหญ่เนาะ แซ่บเลยมันแซ่บเลยนี่ ตัวใหญ่เนาะ พวกใหญ่เลย โอ้ยพอ จะเป็นยังบัดนี้ มันระวังมันดอนงาค่อยได้นี่นะโอ้ยบ่ได้อันนี้ มันสิบ่ได้กินได้อันนี้นะ มัน มันนั่นงาออก พอเนาะ
นี่ติดกระปู นี่ปลาขาวก็มีลายอยู่ได้ ที่นี่ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง ลื่นลื่นไข่เนาะ ปูก็ลายเนาะ กับปูนา ฉลามมันอยากมีแต่ปลาซิว มันบ่อยากมีอัน ปลาใหญ่ๆเนาะ หรือคือปลาปากนี่แหละทุกคนนี่ ปลาปากน้อยมันพอมันบ่พอหนอกพอนมซั่นแหละ กุ้งก็หลาย ท้องโตนะบ่ปลาขอนี่ เจ้าอย่าลืมเป่งเด้อพี่อาย เจ้าอันงุ้มแล้วพุ่นดอก จะซะก่อน บ่ได้บ่กล้ากำแหงเนาะยันมันมีปลาดุกมันสิหีดมือ มันสิกินข้าวบ่ได้
อืม นะ นะ
โอ้ตัวนี้สัตว์จวดเลยทุกคน โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว นี่เนาะ สองปลาคอ ยืนของพระเจ้า สามเลยเนาะผมเป็นสองนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่
ได้สี่แล้วเนี่ย สองสี่แปด <laughs> มื้อนี้สีแดดๆเนาะแหละ ลืมเลยเด้ฮะใส่กู เรื่องนี้นอกเบิดบ่ได้กิน
มาพี่ของนะมาพี่ โอ้เก็บกุ้งนะ
อืมเป็นว่าสิบ่ได้ บ่พ่อปลาคอใหญ่เนาะบ่มีเว้ย มันก็ใส่มันดับเว้ย บ่เห็นบัดมีแต่กุ้ง กับกระปู เบิดแล้วบ่ปลาคอใหญ่ ไป เราไปหาเกี่ยวอะไรเราไปหาตัดเข่าเนาะ ทางที่อ้ายเพิ่น งุมผู้เดียวเนาะ ที่นั้นมันกำลังเริ่มแดดมันตัดเข่าบ่ได้หลายมาตัดแต่ว่านนี่ตัดแต่ว่านนี่พุ่นแหละ ตัดบ่ได้หลาย มันแดดจากมันชอ ลองดูทุกคนเหรอ ความอุดมสมบูรณ์ ปูนา กับกับ
เข่าแล้วโอ้ปลาเนี่ยมันปลาโลดปลา อ้ายเอาบ่ได้ เอานี่เนาะ กินปลาสายพันพ่อ พระเจ้ายังบ่ทันขึ้นดอกเขาขึ้นก่อนนะเฮา ว่าจากเขาตัดบ่ได้ คล้ายๆกับลูกสูบหรือว่าแหวนมันติดนั่นแหละมันติดบ่ได้มันมันเฮาสิสตาร์ทมันแล้วมันดับลงแล้วเฮาสิสตาร์ทมันสตาร์ทบ่ได้ จำเป็นต้องได้แปลงให้เฮาแปลงมันสิโดนเนาะ ยันมื้ออื่นก็บ่ได้ตัดซ้ำ โก้ย ปักมือจนได้เจ็บเด้ ว่านี่ก็ได้ อืม มันปักมือเขาเนาะน้ำมันปักมือแทงมือเขา อันนี้จะเป็นปลาขาว ปลาขาวน้อย ร้อนตาย ร้อน นี่เนาะฉันนี่ก็กินบเบิดทุกคน พี่อายเพลงเนาะ
สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ มามาตัดเข่าเนาะต่อจากมือนั่นแหละเพราะว่าจักตายนะได้ซื้อจักใหม่เลย นี่เนาะ มือน่ะตัดได้สามบาทตาย จักใหม่ช้าสงสัยมือหายใจ จักเก่า ลองจักใหม่เนาะ ไปเบิ่งนำกัน โอ้ จักใหม่ก็ติดยากเนาะ มันจะเป็นจังไดเนาะ นี่จักสองหน่วย เอ้า หน่วยหนึ่งกระชอเนาะ เอามาตัดก่อน ซื้อในราคาสามพันปลายเนาะ ลองจักใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นอะไร ได้อยู่เนาะ โอเคอยู่โอเคอยู่ หักกว่าจักเก่า